อ่ะเรามาสู่ขั้นตอนของการตัดนะคะก็มีจากคลิปที่แล้วเป็นการสร้างนะนี่เป็นตอนตัดนะคะก็จะมาสอนการวางนะก็ผ้าชิ้นนี้ค่ะลายสวยเนาะเป็นผ้าฝ้ายค่ะ อ่ะ มันมีผืนใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันใช้ไม่หมดหรอกแต่ทีนี้เราก็จะขยับผ้าค่ะนี่นะคะอ่าเราวางชิ้นหน้าออกมาก่อนเราดูตำหนิก่อนนะก่อนที่เราจะวางค่ะว่าผ้าเขามีตำหนิไหม ถ้ามีเราจะเลี่ยงได้ไงถ้าผ้าเยอะๆอ่ะอ่ะและการวางผ้าตรงนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันคือเชิงนะคะไม่มีใครใช้เชิงตรงนี้นะ เนี่ยลายของขวางเนี่ยมันต้องอยู่ช่วงเอวนะคะ ตรงเชิงตรงเนี้ยเราก็อ่ะให้มันอยู่ชายทีนี้เราก็จะมาดูความยาวของผ้าถุงกันว่าเราควรจะวางจากตรงนี้เท่าไหร่ดีนะคะอ่ะวางดู เราตัดชิ้นหน้าออกมาก่อนเลยเพราะว่ามองรู้สึกว่าเออมันสวยแล้วเนี่ยชิ้นเนี้ยเอาชิ้นหน้าออกมาก่อน ชิ้นหน้าก็คือทบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรา วางเนี่ยค่ะ เผื่อตะเข็บหน่อย เราก็ดูว่าอ๋อแพทเทิร์นของเรานี่มันนี่เนาะที่ตรงนี้มันจะได้แบบสูงๆขึ้นหน่อยเชิงมันจะได้มองดูไม่เยอะอะเราต้องการใช้ลายของขวางเนี่ยให้อยู่ตรงเอวเลย นี่เราก็เอาสุดเอวเนี่ยค่ะตรงนี้ให้เหลือแค่ตรงเอวตรงนี้ค่ะอ่ะวางอย่างนี้นะ แล้วแต่เลือกเราเลยนะแต่ว่าจะเอาประมาณนี้ค่ะโอ้โหเจอลายขวางนี่เป็นไงเวลาเย็บเกล็ดนี่บอกเลยยากมากค่ะ เพราะว่าจะเย็บยาก เพราะฉะนั้นทำเกล็ดเดียวดีแล้วจะได้ไม่ต้องเย็บเยอะ อ่ะทีนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า มันเปลืองไปแล้วขยับเข้าหน่อยนึง วางทบนะคะ เราวางชิ้นหน้ากันก่อนนะ จับผ้าให้ดีค่ะให้ตรงเกณฑ์เนี่ยวางทบเนี่ยไม่ให้มันมองดูเป็นแบบ เอียงๆเอาให้มันได้เกณฑ์ออกมานะคะนี่ หลังจากนั้นเราก็วางค่ะทีนี้เราจะมาดูว่าชายอ่ะชายเราต้องวัดยังไงเพราะว่าเราต้องการให้เอวมันอยู่ช่วงนี้ อ่าเราก็จะดูว่าเราควรจะวัดชายเท่าไหร่ดี พอวัดขึ้นมาค่ะเราถึงวางเส้นได้นะคะ อ่ะถ้าชายอยู่ที่ประมาณนี้เอวอยู่ตรงมาณนี้อ่ะชายมันจากไอ้เส้นสีดำเนี่ยมันลงไปเท่าไหร่ ลงมาที่สองนิ้วหนึ่งกระเบียดค่ะแล้วก็วัดนะคะ สองนิ้วหนึ่งกระเบียดค่ะ ขีดตรงถึงกัน แบบนี้ ตกเฟรมไหมเนี่ยอ่ะขยับมาหน่อย นี่นะคะ วัดลงมานะจากเส้นสีดำสองนิ้วหนึ่งกระเบียดค่ะเราต้องการให้เส้นชายอยู่ตรงนี้เส้นช็อคนี่นะ แล้วหลังจากนั้นพอขีดปุ๊บเราก็จับไอ้เชิงที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยให้มันชนกัน แล้วเราก็ไล่ผ้ามัน ให้มันได้หรือว่าเราจะใช้เข็มหมุดกัดตรงลายนี้ก็ได้นะแต่นี้เรายังไม่ต้องเอาจริงมากเพราะว่ายังไม่ใช่เวลากลิ้งเพราะนี่เราตัดออกไปเดี๋ยวต้องไปวางตัดผ้ากาวอีกนะคะ อ่านี้เลย ตัดลงมาเลยจ้านี่วางเส้นชายที่สองนิ้วหนึ่งกระเบียดนี่นะคะ วางไปตรงชายนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมา นี่อัดกาวก่อน นี่ค่ะตัดให้เหลือประมาณนิ้วกว่านะคะข้างๆนะ นี่จ้าได้แล้ว อ่ะทีนี้เมื่อเราได้ทบหน้าแล้วเราต้องทำชิ้นหลังค่ะเราก็จับวางไป เราก็ดูว่าเออลายผ้ามันมีตำนงตำหนิไหมดูตรวจดูแต่อ้อยตรวจแล้วนะคะว่ามันไม่มีเราก็วางตามกันนะคะ ทีนี้เราต้องขยับมากกว่าเพราะว่าเราจะต้องผ่าตรงข้างหน้าเอ้ยเราต้องผ่าข้างหลังไง ผ่าสักประมาณสองนิ้วค่ะเผื่อผ่านะเผื่อเยอะหน่อย เผื่อสักประมาณสองนิ้วนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยจากเนี้ยจากสันทบตรงเนี้ยเผื่อเข้าไปสองนิ้วเพราะเดี๋ยวเราจะผ่ามันออก อ่าทีนี้เราก็ดูว่า ตรงนี้ อ่ะวัดลงมานะคะสอง สองนิ้วหนึ่งกระเบียดเท่ากับชิ้นหน้านะอย่าลืม เส้นนี้สำคัญมากนะคะถ้าวัดผิดนี่เดี๋ยวมาต่อไม่ตรงนะ นี่เลยวางเลยค่ะเส้นชายนะคะมา อ่ะเผื่อตรงนี้ประมาณสองนิ้วกะไว้ แล้วเราก็วาง อ่ะวางตัดคร่าวๆค่ะเพราะเดี๋ยวเราต้องมาอัดกาวนะ นี่ตัดไปเส้นข้างค่ะ อ่าตรงนี้เรารู้ว่าเป็นชิ้นหลังนี่คือผ้าที่เหลือเอาไว้ทำขอบ นี่นะคะ ทำขอบหรือไว้แต่งอะไรได้เนี่ยอ่ะทีนี้เราผ่าเลยค่ะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องรีดเส้นยาวมากนะผ่าเลย เพราะว่ามันผ่านะคะเพราะฉะนั้นเราผ่าไปเลยมันรีบจะได้ไม่ต้องเป็นชิ้นใหญ่ค่ะ นี่จ้าอ้าวทีนี้เราจะมาตัดผ้ากาวกันค่ะตัวนี้นะอ้อยจะไม่เอาซับในให้เขานะเพราะว่า คือ จะอัดกาวที่มันแข็งหน่อยเป็นกาวผ้าปากเป็นกาวป่านนะคะมันก็จะหนาหน่อยเหมือนซับในเลยแทนซับในไปอ่ะแต่เพราะว่ากาว กาวชีฟองมันบางเกินไปเพราะว่าผ้านี่มันนิ่มมากไงอ้อยก็เลยเอากาวเนี่ยแต่ไม่เอาซับในแล้วเดี๋ยวมันจะร้อนเกินไปแต่ทีนี้กาวมันเหลือจากที่อ้อยตัดผ้าถุงอ่ะมันมันจะเจียดหน่อย เดี๋ยวอ้อยจะวางนะคะว่า เราควรจะวางยังไงนะเพราะว่าให้ตะเข็บมันน้อยหน่อย ไอ้ตะเข็บตรงข้างหลังอ่ะมันไม่พอเราใช้ผ้าอื่นต่อได้ไงที่มันไม่ได้โชว์นะเราก็จะวางอย่างนี้ค่ะอ่ะถ้าเกิดเรามีผ้าได้น้อยอ่ะวิธีการคำนวณนะคะ อันนี้เราจับริมได้ให้ตรงกันนะเนี่ยให้ตรงกันทั้งบนทั้งล่างอย่าให้มันเยื้องค่ะให้มันเหลือพอๆกันทีนี้เราจะวางตัด อ่ะชิ้นหน้าเรารู้แล้วว่าชิ้นหน้าเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะเราก็วางตัดชิ้นหน้าก่อนนะคะ วางตัดชิ้นหน้าเราลองติ๊กซิว่าไอ้ชิ้นหลังอ่ะมันจะเหลือพอไหมติ๊กอ่ะประมาณนิ้วหนึ่ง ตะเข็บ ประมาณนิ้วหนึ่งตรงนี้ก็อ่ะชายได้อ่ะทีนี้เราก็กลับกลับย้อนค่ะ นี่โอ้ยพอพอดีเลยนี่ตรงนี้ถ้ามันเหลือน้อยกว่าก็ไม่เป็นไรเราใช้กาวอื่นรีดข้างในก็ได้นะมันเป็นผ่าที่มันสองนิ้วอะอ่าถ้ามันไม่พอก็ไม่เป็นไรอ่ะสรุปมันพอนะคะชิ้นนี้ก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อค่ะใช้นี้เลยเพราะมันหนาหน่อยไงอันเนี้ย เป็นกาวที่หนาหน่อยเป็นแบบมันจะแข็งแข็งหน่อย จะได้มองดูยึดนี่หน่อยแข็งแรงแข็งแรงหน่อยไม่งั้นมันดิ้นน้อแนะน้อแนะไป อ้าวตัดเลยค่ะเผื่อนะคะ เอวเอวดูดีๆน้อยไป อ้าวตัดไปเผื่อประมาณนิ้วกว่าๆค่ะ นี่ตัดไป เผื่อนี่ไป นี่ได้ชิ้นหน้าแล้วค่ะทีนี้เราจะมาตัดชิ้นหลังชิ้นหลังก็อย่างที่บอกอ่ะเนี่ยมันเป็นแบบระวางส่วนไง อ่ะกลับมามันจะได้สบายเรา นี่นะเราก็วางเนี่ยค่ะ pattern เนี่ยอันเนี้ยเราก็วางย้อนมาเหมือนที่อ้อยทำให้ดูเมื่อกี้นะเราก็ตัดออกมาค่ะ นี่ก็พอนะนี่ตรงนี้ก็พอเหลืออยู่ อ้าวตรงนี้ชายไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราตัดชายให้มันเท่ากันก่อนนะข้างล่างมันจะน้อยกว่านะ อ่ะตัดปัญหาเราจะได้ไม่ต้องระวังมันตัดให้มันเท่ากันก่อนเลยเพราะผ้าเราพอนะ นี่จ้า นี่จ้ะ อ่ะได้แล้วนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวอัดกาวเดี๋ยวมาดูตอนกลิ้งกันเนาะ เมื่อเราอัดกาวเสร็จแล้วเราก็จะมากลิ้งกันนะคะก็อย่างที่เห็นว่าเนี่ยเมื่ออัดกาวมันเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่คือกาวที่อ้อยอัดนี่คือกาวกาวผ้าป่านนะคะก็คือมันจะมันจะหนากว่าแล้วก็รีดติดง่ายเหมือนกันนะดีสำหรับผ้าที่มันเละๆเราก็ใช้กาวอันนี้ก็ได้ค่ะ ก็มีขายทั่วไปนะคะเขาบอกเขาว่ากาวผ้าป่าน ก็คือถ้ากาวชีฟองอ่ะมันจะนิ่มกว่าเท่านั้นเองนะอ่ะเราก็มาวางค่ะหลังจากที่เราล็อกอ้อยล็อกลายไว้นะคะเนี่ยคือกัดเข็มหมุดอะตรงลายเนี่ยให้มันตรงกันบนล่างเนี่ยค่ะเพื่อให้เราวางเชิงนะคะก็อย่างที่บอกว่าเชิงตัวนี้ที่เราวัดตอนตัดนะนะเราลงสองนิ้วหนึ่งกระเบียดแล้วก็ขีดให้มันชัดๆเนี่ยค่ะ พอเวลาเรารีดผ้ากาวมันก็จะหายไป นี่จ้าแบบนี้เลย นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ เราก็วางแพทเทิร์นเลยค่ะ วางชิ้นหลังก่อนนะคะเพราะว่านี่เราวางชิ้นหลังอยู่นะนี่เป็นชิ้นที่ต่อนี่ค่ะ เมื่อเราวางได้ที่แล้วเราก็จัดค่ะว่าตรงนี้ให้เหลือประมาณสองนิ้วนะกับที่เราต้องการเนี่ยค่ะตรงผ่านเนี่ยนะคะวางให้ดีแล้วก็วางชายเนี่ยให้มันตรงกับที่เราขีดสองนิ้วครึ่งเนี่ยค่ะ เนี่ยนะเพราะว่าเวลาล็อกมันจะได้ตรงกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็กัดเข็มหมุดหรือไม่ก็ ใช้หินวาง ได้เลยค่ะ วางไป ไล่ให้เรียบ หลังจากนั้นเรากลิ้งค่ะ กลิ้งเลยนะ กลิ้งข้างกลิ้งข้างไป เนี่ยแล้วก็กลิ้งชายนะคะ กลิ้งรอบๆรอบๆไป เรากลิ้งเราก็กลิ้งให้มันเป็นแบบ ไปทีเดียวอะนะไม่ต้องขยึกขยึก อย่าลืมอย่าลืมหักซิปนะเส้นในนะคะอ่าเราติ๊กว่าแปดนิ้วเข้าซิปนะคะจากเอวจากเส้นเอวสีแดงที่เราขีดไว้อะแปดนิ้วเดี๋ยว ตัวนี้ไม่มีซับในนะอ่า เพราะว่ามันแข็งแล้ว ไม่ใส่ให้ค่ะ ได้แล้วจ้าชิ้นนะหลังนี่เรากิ้งผ่ากิ้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ อ่าถอดออกแล้วเราก็กิ้งชิ้นหน้าค่ะ เราก็กิ้งชิ้นหน้านะคะ อ่ะเหมือนเดิมอ้อยวางเช็คนี่ไว้แล้วนะสองนิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะนี่ล็อกชายไว้แล้วนะเนี่ยล็อกบนล่างเนี่ยลายเนี่ยอะไรที่เป็นลายเนี่ยต้องล็อกมันไว้ค่ะเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนนะคะเวลาเราล็อกลายเย็บมันจะได้ไม่เกิดปัญหาค่ะ อ่าวางไป สันทบค่ะสันทบดีๆนะคะ สันทบไม่ดีจะเหลือนะ สันทบเกินก็จะจะฟิตอีก ทุกอย่างสำคัญหมดนะทุกขั้นตอนนะคะไม่ว่าจะเป็นการตัดการเย็บการสร้าง ถ้าเราทำอย่างรอบคอบแล้วอะงานมันก็จะออกมา สวยอะตามที่เราต้องการอะไม่ผิดพลาดนะคะ นี่นะอ่ะกิ้งเส้นล่างค่ะตามที่เรา ติ๊กไว้เส้นเก็บเอวนะ นี่เราก็กิ้งไป เย็บง่ายเลยแล้วตัวเนี้ย นานๆจะเจอแบบนี้สักทีนึงโอ้ยเจอแต่ผ้าถุง นานๆจะเจอผ้าอย่างนี้เนี่ย อ่ะแล้วก็กิ้งเกล็ด ก็คงจะแค่นี้แหละนะคะเพราะว่าคือการเย็บนี่ไม่มีอะไรนะขั้นตอนการเย็บเนี่ยทุกคนก็เย็บเกล็ด อ่ะคลิปนี้ก็คงแค่นี้นะคะเพราะว่าตอนเย็บก็คือไม่มีสอนนะคะก็ถ้าทุกคนจะเย็บก็คือไปตามลำดับอะค่ะอะไรที่เรามีเกล็ดเนี่ยเราต้องเย็บก่อน เย็บเสร็จปุ๊บ ถ้ามีกลางหลังเราก็ต่อกลางหลัง ต่อกลางหลังแล้วก็เย็บเกล็ดให้เรียบร้อยแล้วก็มารีดรีดเสร็จปุ๊บเราก็ไปใส่ซิปใส่ซิปเสร็จปุ๊บเราก็ เราก็วัดเช็คเอวหน้าหลังเนี่ยเอวสามสองครึ่งต้องให้ได้สามสามครึ่งอย่างที่บอกมันเป็นขอบโค้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็เข้าขอบค่ะคลิปนี้อ้อยจะมีการเข้าขอบให้นะจะเป็นการเข้าขอบที่ใช้กาวรีดกับขอบนะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นวิธีที่อ้อยใช้สำหรับแป้งเปียกเราหมดหรือบางทีเราขี้เกียจเนาเนี้ยก็ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันค่ะก็เดี๋ยวอ้อยจะมาสอนนะคะก็ขอบอันนี้เราเยอะแยะเลยเพราะว่ามันเป็นตัดผ้าถุงนี่ไงนี่เดี๋ยวเรามาทำขอบอันเนี้ยเนี่ยข้างในมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวอ้อยจะมาใช้ตัดขอบเคมีแล้วจะใช้กาวอ่ะรีดทับขอบเคมีแล้วก็จะทำขอบอีกแบบนึงก็เป็นขอบโค้งนี่แหละเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องมาเนาไม่ต้องมารีดแป้งเปียกเท่านั้นเองบางทีอ้อยขี้เกียจแบบเปลี่ยนเตารีดอ้อยก็ใช้วิธีนี้นะคะแต่ยังไม่เคยลงให้ดูคลิปนี้จะลงให้ดูนะจ๊ะเป็นการทำขอบแยกต่างหากนะสรุปแล้วตัวนี้จะมีการสอนสร้างสอนตัดและก็สอนการเข้าขอบนะคะขั้นตอนการเย็บตะเข็บโค้งตะเข็บข้างก็ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะไม่ต้องดูค่ะนะคะอ่าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ